ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jason Young Channel นะ เดี๋ยวนี้ผมจะมาแนะนำ rune item พลังแฝงของ Capheny ป่านะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ช่วยฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ โอเคครับผม มาเริ่มที่ item ของ Capheny กันนะฮะ Capheny ป่าแน่นอนอยู่แล้วครับผมธนูฟาร์มฮะ ชิ้นแรกครับ แต่ก่อนจะไปออกของเต็มมาออกชิ้นนี้ก่อนนะ ออกเป็นชิ้นกลางก่อน แล้วก็ไปขึ้น เท้ากันซีซีครับผม Capheny เนี่ย มันเหมือนมันเป็นตัวที่ยิงเร็วอยู่แล้ว แต่มันต้องการแบบ เท้ากันซีซีเพื่อว่าให้ต้นเกมมันเล่นง่ายขึ้นนะฟาร์มง่ายขึ้นไม่แบบเวลาโดน stun อะไรเงี้ย ถ้าไปออกเท้าตีเร็วเนี่ยมันได้ damage เร็ว damage ยิง เร็วก็จริงนะ แต่มันโดน stun อะไรเงี้ยโดนซีซีเงี้ยมันก็ อาจจะตายง่ายฮะเลยออกเป็นรองเท้ากันซีซี แล้วก็ค่อยมาออก ธนูฟาร์มเต็มนะ เพื่อเร่ง ความเร็วในการฟาร์มนะครับ ต่อไปชิ้นที่3นะออกเป็นคลีครับผมเพิ่ม damage คือพอ เราจะฟาร์มไปก่อนช่วงต้นเกมพอได้ของ3ชิ้นนี้แล้วเราก็จะเล่นง่ายแล้ว ต่อไปเราก็จะออก เป็นนี่เลยครับรัดมาเป็นนี่เลย ธนูดูดเลือดนะธนู ดูดเลือดใหญ่นะผม เวลามี assassin มาล้วงเนี้ยเรากดดูดเลือดสู้เลยครับ ต่อไปฮะ ก็เป็นมุลานะชิ้นที่5 late game เอาไว้เจอธงเจอแท้งยิงแท้งเข้าแน่นอน แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเป็นเกาะเกิดครับผม หรือว่าจะเปลี่ยนเกาะเกิดเป็นเคียวก็ได้นะ พอจะตายก็เปลี่ยนเป็นเคียวครับผมโอเค item ก็ประมาณนี้นะ เราไปดูเรื่อง rune ครับผม rune ก็เป็น เน้นแรงนะเล่น เป็นตัวเน้น late game แบบเราฟาร์มช่วงต้นเกมเราฟาร์มมาก่อนกลางเกม late game เราถึงค่อยมาเก่งนะครับพี่นี่ เราจะเน้นเป็น Rampage ไปเลยแบบคีแรงๆอยู่แล้ว เพราะไอ Capheny อ่ะมันเป็นตัวที่มันไม่ค่อย คือมันยิง มันออกคียากไง คือมันออกคีมาพอใส่ rune คีมามันก็ไม่ค่อยคุ้มเพราะเลเซอร์มันต้องการ เพราะเวลาเลเซอร์ยิงคีออกมาแต่ละทีมันแรงต้องการความแรงเราก็เลยใส่ Rampage ไปเลย10 เม็ดนะ ความเสียหาย critical ก็จะเป็น 36% ส่วนสีม่วงเราใส่เป็นสปิริตนะ เร่งการฟาร์มการเดินเกม ได้ความเร็วโจมตีด้วย สีเขียวก็เป็น Dragon Claw แน่นอนครับผม เรามาดูพลังแฝงนะฮะ พลังแฝงของ Capheny เซตนี้นะตายเกิดนะก็ สีฟ้าก็เป็น Recovery Plus Gunslinger ตายเกิดสีเหลือง เป็น Act of Sacrifice เหมือน สีเหลืองเนี่ยจะเป็นช่วง จะดีช่วง late game นะมันเหมือน คือสเกลครับไอ้นี่มันจะเก่งกลางเกม late game ไงแล้วก็ฟาร์มไปก่อนเรื่อยๆ late game พอมีของมันก็จะ พลังแฝงนี้มันจะคุ้มนะฮะ ต่อไปก็เป็น Blessing นะอันนี้จะได้อัตรา critical จาก item นะบวก 12% ซึ่ง Capheny ออกของ คีอยู่แล้ว2ชิ้นคือดาบคีแล้วก็ดูดเลือด ธนูดูดเลือดอะบวกสลัตเตอร์นะมันก็มีบวกอัตราคีด้วย มี2 item คีอันนี้พลังแฝงนี้ก็ ช่วยบวกไป 12% เองนะก็น่าจะคีเพิ่มขึ้น เราถึง ต้องเอา rune Rampage มาไงมันจะได้คุ้มได้ damage คีด้วยครับก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเอาไว้รับชมในคลิปกันเลยครับผม ก็โอเคฮะเราเข้ามาสู่ในเกมกันแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำ สอนการเล่น Capheny สาย jungle นั่นเองนะฮะ เป็นสาย damage เน้น damage คีนะฮะ ก็เกมนี้เรามีตีมี่มาช่วยฟาร์มด้วยซึ่งเป็นอะไรที่ดีนะเพราะว่า Capheny ต้นเกม อย่างที่เราเคยบอกไปในคลิปไฮยาเตะนะมาว่า ไฮยาเตะกับ Capheny มันจะโดน nerf เรื่อง damage ในการ ทำความเสียหายกับ creep ป่าเบาลงนะผมนะดูยิงทีละ 20-30 เองหรือ50กว่าอย่างเงี้ย เบามากเลยเราเลยต้องมี ตีมี่มาช่วยฟาร์ม คืออันนี้ตีมี่เราไม่ได้กดมาตีมี่นะคือตีมี่ มีอันนี้คนอื่นเล่นฮะ คือพอดีเขาอยากจะช่วยเราก็ดีเลยฮะ ต้นเกมแล้วก็ฟาร์มเรื่อยๆฟาร์มแบบฟาร์มยับยับเลยนะครับที่นี่ต้องฟาร์มแบบมีของมากๆเลย คือจะเพื่อนจะบอกจะให้ไปบวกจะบวกจะบวกนี้เราก็อย่าไปสนใจฮะคือเราจะไปก็ต่อเมื่อเราไปหาเงินเท่านั้นนะเราไม่ได้ไปต้องการที่จะไปบวกอะไรนะแต่ตานี้เราโดนเวทครับ โดนเวทแดง แต่เหมือนตานี้ ซูเปอร์แมนเล่นดีนะเล่นดีมากเลย ก็ไม่เป็นไรเวทก็เวทไปแล้วก็ฟาร์มไปก่อน ซูเปอร์แมนได้ first ด้วย วอลขาดน่าจะเอา buff ไปนะ แล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะฟาร์มเรื่อยๆ ฟาร์มหาตังค์เล่นเราเป็น carry ป่าแล้วต้องหาตังค์เยอะๆฟาร์มอย่างเดียวทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองรวยฮะ ไปที่ไหนก็ได้ที่มีเงินฮะ เก็บให้หมด เพราะมันเป็นตัวสเกลกลางเกมเก่งกลางเกม late game อ่ะคือถ้ามันไม่มีของบวกไปมันก็ไม่เท่า มันก็สู้เขาไม่ได้อ่ะ อีกฝั่งเป็นบัตเตอร์ไฟด้วยตัวโกงด้วย เราก็ต้องหาเงินมาสู้ฮะ ฟาร์มไปเรื่อยแท็กหมดทุกอย่างฮะ อันนี้ มาก็ต้องหนีนะ แล้วเกือบฆ่าเขาได้แล้วเขากดมาลงทัน ตีมี่ตาย มา3ก็ไม่เป็นไรเราก็หาตังต่อ ฟาร์มอย่างเดียวฟาร์มไปจนถึงแบบ เกือบ4 นาที5 นาทีเลยนะ ให้มีของหน่อยหรือไม่ก็ให้ได้ถ้าไม่ชัวร์ก็ให้มันได้ ไอ้ดาบคีก่อนก็ได้นะ อันนี้ลิกเตอร์เขาไม่ยอมกลับนะ เขาจะงัดเราให้ได้เลยตายฮะ ยิ่งฟาร์มเรื่อยๆแล้วถ้ามีแบบ เราได้ kill ด้วยก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เนี่ยการเงินมันก็จะบวกขึ้นไปอีก ด้วยความเป็น carry ป่ามันฟาร์มไวอยู่แล้วนะ มันตี creep เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันไม่เหมือน assassin มันเหมือน fighter ถ้าฟาร์มแล้วไปตาย มันจะฟาร์มช้ากว่า carry นะ แต่ carry มัน ไม่ได้ gank ไม่ได้ฆ่าแต่ได้ฟาร์มเรื่อยๆมันก็มีเงิน พอสู้ได้ late game ก็สบายนะ ยิ่งเกมนี้มี carry 2ตัวได้มีไฮยาเตะเป็น carry ตัวหนึ่ง เราเป็น carry ป่านะ ฟาร์มอย่างเดียวครับผม เล่นแนะนำนะเล่น Capheny นะถ้าจะเล่น Capheny ป่าเล่น Rampage เท่านั้นนะ แต่ถ้ายืนเลนอาจจะต้องใช้เลน เพราะเล่นป่าต้องแบบต้องมี damage แบบเยอะๆ damage สูงสุดอะ อันนี้เหมือนจะได้ buff ก็ไม่ได้ ก็กลับไปฟาร์มต่อ ตอนนี้ซูเปอร์แมนให้ซูเปอร์แมนทำเกมไปก่อน kill 3ตัวแล้ว อันนี้เหมือนจะได้ kill ไม่ได้ kill บัตมา อันนี้น่าจะตายนะ เราเดินออกหนีตีมี่ไงตีมี่เลยชุบไม่โดน ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ ฟาร์มไปอีก เราตายแค่ไหนแล้วก็ฟาร์มอะ แต่ทางที่ดีอย่าไปตายนะเล่นป่าอย่าไปตายมากนะ อันนี้เหมือนเขาจะหนีน่าจะหนีไม่รอดปะโอเค โดนดัก คิวอีกเราเป็นเราคิวนะ2ตัวแล้ว ไม่ยอมกลับบ้าน ต้องให้มันพ้นแบบสัก4 นาที5 นาทีมันถึง Capheny มันถึงจะฟาร์มเก่งขึ้น กลับมาฟาร์มแบบปกติได้อันนี้เราไปห้าวตายเลย พยายามอย่าไปเดินคนเดียวนะเล่น Capheny ป่ามันเป็น carry ป่าอยู่แล้ว มันเดิน แหลมเดินอะไรมันก็ตายง่าย เราอันนี้เราบอกทีมอะพอเราตายไป2ตัวเราบอกฟาร์มก่อนขอฟาร์มก่อน ให้ซุกอะไอ้นั่น ไฮยาเตะเดินเกมไป แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยเกมนี้ ฟาร์มซะส่วนใหญ่ เก็บเงินอย่างเดียว การที่เล่นป่าถ้าต้องฟาร์มก็คือฟาร์มนะถ้าไปแหลมแล้วตายมัน ทำให้ฟาร์มช้าด้วยแล้วเงินของก็ไม่มีด้วยนะ ทำให้การเงินช้าเข้าอีกสู้เราฟาร์มอย่างเดียวแล้ว ฟาร์มหาเงินแท็กไปเรื่อยๆพยายามอย่าตายอ่ะดีที่สุด เจอตรงไหนฟาร์มได้เก็บให้หมดนะ ส่วนใหญ่ผมตอนนี้ผมติดนะติดเล่น carry ป่ามากเลยมันดูมันเล่นง่ายดี ฟาร์มกันมีตีมี่ช่วยแล้วก็ฟาร์มกัน ถ้าเล่นดีๆถ้าเดินตีมี่มันเดินเกาะกับเราเรื่อยๆเราจะรวยกว่านี้นะ รวยยับยับเลยอะ ทีนี้ตีมี่มันชอบเดิน ไม่ค่อยเดินตามมันเดินแยก ซูแมนฉีดทีเดียวหาย ซูแมนเก็บไป5แล้ว อันนี้บัตเตอร์ไฟแหลมเรียบร้อย ได้ป้อมกลางด้วย ฝั่งเขาตาย3ด้วย แล้วก็มันมี step cancel animation ฮะคือการยิงเลเซอร์ยิงเลเซอร์แล้วก็กดพุ่งแล้วมันสามารถยิงได้ต่อเนื่องปกติ Capheny มันยิงเลเซอร์ ถ้ายิงต่อเนื่องมันจะหยุดใช่ไหมหยุดยิงแล้วก็หยุดไปสักพักหนึ่งแล้วก็หยุด แล้วก็ยิงใหม่แต่นี่คือการยิงแล้วเราสไลด์แล้วก็ยิงมันเป็น step ของนักแข่งที่เขาเล่นกันนะเขายิงแล้วก็สไลด์ แต่ผมชอบแบบว่า ยิงแล้วก็เปลี่ยนเป็นปืนกลไงมันเหมือนต้นเกมอ่ะมันจะยิงเลเซอร์มันจะไม่ค่อยติดคีสักเท่าไหร่ มันจะ ติดคีกับตอนแบบ เรามีไอ้นี่นะ มี item คี สัก2ชิ้นอ่ะชิ้น2ชิ้นอ่ะมันถึงจะเริ่มติดคี คีเริ่มแรงมากขึ้น แล้วผมลืมบอกว่าต้นเกมอ่ะ เอานับ skill 2มาก่อนนะ เพื่อที่ว่า จะเห็นไหมว่ามันจะมี stack Capheny มันจะมี stack อยู่ stack มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสูงสุด10 stack คือ stack นี้คือเป็น stack เจาะเกราะนะ ถ้าเป็นปืนกลมันจะยิงเจาะเกราะเจาะเกราะเรื่อยๆถ้าเป็นเลเซอร์มันจะมีโอกาสติดคีมากขึ้น ผมก็เลยเลือกที่จะอัพ skill 2มาก่อนแทนที่จะอัพ skill 1เอา1มาก็ไม่ได้ทำอะไรมันเป็นแค่เลมันเป็นแค่เปลี่ยนปืนเฉยๆ เอาเลเซอร์มาแต่ถ้าเรายิง แต่ถ้า stack เราไม่ครบ10มันก็ไม่ติดเลย ไม่ติดคีนะ เลือก skill 2มาดีกว่า เน้นบวกเจาะเกาะต้นเกม เดี๋ยวนี้ Capheny ก็ติด meta แต่ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปยืนเลนนะฮะยืนเลนจะเล่นง่าย เพราะว่าด้วยความที่ไวโอเลตมัน buff มา Capheny มันสามารถต่อกร ไวโอได้ ไวโอมี poke Capheny ก็มี poke เหมือนกันแล้ว poke แรงกว่าด้วย ติดคิ ที 3-4 พันเนี่ย มันสามารถยืนวัดกันได้ไง อันนี้ ผมถนัดป่าผม เป็นเมนป่าผมก็เลยมาเล่นป่านะ มันติดคีมันจะแรงกว่าเยอะครับถ้ามัน มีไอเทมฟาร์มด้วยอย่างเงี้ย late game ที 4-5 พันเลยนะยิงที 2-3 นัดก็ร่วงแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มมีของนั้นมีไอเทมคีละ ไอเทมต่อไปเดี๋ยวผมโดนออกดูดใหญ่เลยนะแต่ก่อนอาจจะออกสลิกสติงแต่นี้ เปลี่ยนละเปลี่ยนเป็นดูดเลือดใหญ่แทนนะผม เนี่ยถ้าเลเซอร์มันยิงไม่ติดคีมันก็จะเบาอะ เหมือนตีธรรมดายังแรงกว่าแต่ถ้าติดคีมันจะแรงมากเนี่ย 4,000 ยิ่งมีดูดใหญ่นะแล้ว เรายิงเลเซอร์แล้วติดคี 3-4 พันนั้นเลือดจะเด้งเป็นข้อเลยเด้งแบบ เด้งที่โอ้โหครึ่งหลอดเลยอย่างเงี้ย ฝั่งนู้นบอกว่าซุปโหดโหดจริงนะซูเปอร์แมน ไล่คิวยับเลย เราแทบไม่ทำเลยนะฟาร์มอย่างเดียว ช่วยเยอะมากเกมนี้ จะมาคิวอีกทีก็ใกล้ๆแบบใกล้ๆจบแล้วมั้ง หาตังค์อย่างเดียวหาตังค์หา เอาของอย่างเดียวนี่ได้ดูใหญ่ละ เราไปออกเป็นมูลานะ เน้นเจาะเกาะด้วย เราเล่นแบบเป็นสาย damage นะ มันจะไม่ค่อยติดคีมากเท่าไหร่มันไม่เหมือนสลิกสติงสลิกสติงจะติดคีเยอะกว่านะ แต่เราเน้นแบบ ยิง damage ชัวร์ๆไง คีแรงแบบคีแรงๆอย่างเงี้ยติดคีทีคีแรงๆเน้นดวงหน่อย เล่นแรมเพจเน้นดวงหน่อย แต่รับรองว่าถ้าติดคีทีคือสะดุ้งอะ แรมเพจมันเป็น rune สำหรับ late game ไง late game มันจะเก่งฮะ นี่ฝั่งนี้ฝั่งนู้น ตายหมดเลยฮะ นี่หาย2ที คือจบน่าจะจบไปนะเกมนี้จบไวมากเลย เนี่ยเริ่มกลับมาคิวแล้ว เดี๋ยวน่าจะคิวอีก2ตัวนะก็น่าจะจบแล้วนะ คิวไป6ตัวเองเกมนี้ เหมือนทีมเขาทำไว้หมดแล้ว11 นาทีบาแลกแตก3ทางง่ายมาก เนี่ยจบแล้ว เก็บ Butterfly ปุ๊บจบ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Capheny สายป่า อันนี้ อยู่ดีมันก็เด้งขึ้นไปหน้าแรกเฉยเลย โอเคครับ Capheny ประมาณนี้นะสำหรับ rune item พลังแฝง สำหรับ Capheny jungle นะฮะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม